เพจดังฟาดคนดราม่า เพจดังฟาดคนดราม่านนกุลชานนท์ประกาศจีบแอฟ ทักษอรสถัดยินดีกับคนอื่นบ้างชี้ควรเคารพการตัดสินใจของทั้งคู่ไม่ใช่มาบอกว่าไม่เหมาะสมกัน หลังนนกุลชานนท์ออกมายอมรับว่ากำลังจีบและคุยคุยอยู่กับแอฟ ทักษอรทำเอาขาจิ้นและแฟนคลับฟินกันสุดๆหลังลุ้นและเชียร์กันมานานพร้อมทั้งแสดงความยินดีกับความรักของทั้งคู่ด้วยนั้น แต่กลับมีอีกด้านที่เกิดดราม่าบ้างก็ว่าไม่เหมาะสม เพราะอายุที่ต่างกันมองว่าฝ่ายหญิงผ่านการแต่งงานแล้ว อีกทั้งยังมีคนที่อินคู่จิ้นจนมองว่าสาวแอฟเหมาะสมกับนักการเมืองดังที่เป็นข่าวจิ้นกันมากกว่าอีกด้านก็บอกว่านนกุลเหมาะกับนักแสดงชายที่เล่นซีรีส์คู่กันไม่เหมาะกับสาวแอฟแฟนคลับบางรายถึงกับไม่พอใจจนเข้าไปคอมเมนต์โจมตีทั้งคู่ในอินสตาแกรมส่วนตัวเลยทีเดียว จนล่าสุด สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพจดังเจ๊มอยหนึ่งร้อยแปดก็ออกมาโพสต์ฟาดคนที่ดราม่ากับความรักของทั้งคู่ซัดแรงว่าควรยินดีกับคนอื่นและควรเคารพการตัดสินใจของทั้งคู่ บางทีหัดยินดีกับคนอื่นบ้างมันง่ายจะตายไปนะนี่แหละคือสิ่ง ที่แม่แอฟนนกุลคิดมาตลอดว่าถ้าเปิดตัวคบกันมันต้องมีดราม่าใดๆแน่ และมันก็จริง อายุห่างกันเกินไปผิดหวังกับแอฟมากเลิกติดตามและปล่อยให้ผู้ใหญ่กับเด็กไปคบกันแต่แม่แอฟเลือกที่จะคิดบวกเราไม่ได้เกิดมาเพื่อแคร์คนทั้งโลกคนอื่น จะมองยังไงไม่สำคัญนั่นคือปัญหาของเขาเราทำหน้าที่ของเราแล้ว เรามีความสุขในแต่ละวันให้ดีที่สุดบางคนบอกว่าพี่ทิมดูเหมาะสมกว่านั่นนี่บลา ฮ่าฮ่า เมืองเขาเหมาะสมกันไหมไม่ใช่คำถามที่ต้องตอบเราเลือกคนที่ชอบไม่ใช่คนที่ใครว่าใช่เราควรเคารพการตัดสินใจของแม่แอฟชีวิตที่มีพร้อมทุกอย่างแล้ววันนี้ก็แค่อยากมีรักที่สบายใจแค่นั้นเองอนาคตจะเป็นยังไงช่างมัน แต่วันนี้ความสุขอยู่ตรงหน้าก็คว้าไว้สิ ปีหน้ารักของเขาทั้งคู่จะสดใสมากนะแบบนี้และครับแฟนผมแบบเต็มปากเต็มคำด้วยรักอีพีมีทิมพิธา งานนี้ก็มีชาวเน็ตเข้าไปคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นเห็นด้วยกับเจ๊มอยกันเป็นจำนวนมากหลายคนก็บอกว่ายินดีและเชียร์คู่นี้มาก ฮ่าฮ่า